วิธีการดูดวงให้กับชีวิต ของตัวเองในฉบับที่ง่ายที่สุดที่ผมอยากแนะนำกับคุณนะครับคือการมองดูความคิดของตัวเอง ชีวิตจะเป็นอย่างไรจะเดินหน้าจะอยู่กับที่หรือจะยังไงมัน ล้วนมาจากความคิดทั้งนั้นครับหลายคนอาจจะไม่ได้ใช้ชีวิตในการตระหนักถึงเรื่องนี้นะครับแต่จุดสำคัญของชีวิตจุดกำเนิดจุดเริ่มต้นของมันคือมันมาจากความคิดคุณคิดอะไรคุณก็จะได้แบบนั้นนะครับคุณเห็นอะไรคุณก็จะได้แบบนั้นคุณเห็นความขาดแคลน คุณก็จะได้ความขาดแคลนสิ่งหนึ่งที่ ผมอยากแชร์และอยากฝากไว้มากๆนะครับนั่นก็คือการวางในเรื่องของอัตตาวางในเรื่องของเหตุผลก่อนเพราะว่าการฝึกในเรื่องของการฝึกที่จะมองภายในการฝึกที่จะมีสติการฝึกในการทำสมาธิเหตุและผลใช้ไม่ได้ ตรรกะใช้ไม่ได้ ตรรกะเหตุและผลเป็นเรื่องของสมอง ฝั่งซ้าย แต่สมองฝั่งขวานั้นเป็นเรื่องของหัวใจ เป็นเรื่องของศิลปะเป็นเรื่องของอะไรเดียเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการจินตนาการนะครับมันเหมือน คุณเคยเป็นโมเมนต์นี้ไหมครับเหมือนกับว่าบางครั้งบางทีชีวิตคิดอะไรไม่ออก พอคิดอะไรไม่ออกเสร็จปุ๊บ พอวางคำว่าวางคือมันลืม ไป ทำกิจกรรมอย่างอื่นไปเก็บกวาดบ้านไปอะไรที่ไม่ได้ตัวเองไม่ได้โฟกัสอยู่ตรงนั้นแล้วจู่ๆคำตอบอะไรบางสิ่งบางอย่างก็เด้งขึ้นมาเคยเป็นไหมครับ นั่นแหละครับสภาวะแห่งการผ่อนคลายบางครั้งบางทีคุณจำเป็นที่จะต้องวาง ในเรื่องของสมองซีกซ้ายนะครับแล้วก็หันมาใช้สมองซีกขวาเยอะๆนั่นก็คือการใช้หัวใจในการเดินทางนั่นก็คือการใช้จิตวิญญาณของตัวเองในการเดินทางมันคือการมีสติมันคือการมีสมาธิก็ต้อง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ChatGPT ด้วยนะครับที่ได้ แบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้มาให้แล้วผมก็นำมาเล่านำมาขยายความต่อให้กับคุณฟังนะครับ หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็คือ9วิธีฝึกมองโลกภายใน นะครับ เขาบอกว่าการฝึกให้เรามองโลกภายในเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่ช่วยให้เราเข้าใจตนเองมากขึ้นนี่คือ9วิธีที่คุณสามารถฝึกฝนการมองโลกภายใน ของตนเองถ้าคุณยังเป็นคนที่สับสนตัวเองอยู่บ่อยๆหรือว่าออกจากความกังวลไม่ได้เนี่ยหรือเป็นคนที่กังวลอะไรสักอย่างที่มันทำให้ชีวิตของคุณอับเฉา คุณจำเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ จะต้องตั้งใจฟัง EP นี้ให้มากๆนะครับเพราะว่าในหลายจุดในหลายหัวข้อหรือว่าเนื้อหาต่างๆที่ผมจะเล่าต่อไปนี้มีคีย์กุญแจ สำคัญที่จะปลดล็อกในเรื่องบางเรื่องให้กับชีวิต ของตัวคุณเองนะครับแต่ขออย่างเดียวว่าละอัตตา วางอัตตาวางเหตุและผลวางความยึดถืออะไรบางอย่างลงก่อนไม่อย่างนั้นเนื้อหานี้จะไม่มีประสิทธิภาพมากพอในการรับฟังเพื่อตัวคุณเองนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มหัวข้อแรกนะครับผมอยากแชร์เพิ่มอีกนิดนึงว่า ทำไม จะต้องฝึกที่จะมอง ในเรื่องของโลกภายในนะครับโลกลอลิงนะครับคือบางครั้งบางทีเราส่งจิต ล่องลอยออกไปคำว่าส่งจิตล่องลอยออกไปคือมันไม่มีมันไม่ได้มีสติมันไม่ได้ตระหนัก แล้วก็วนเวียนอยู่ในวังวนทางความคิด ไม่ว่าสิ่งที่เราได้รับมาในเรื่องของความคิดนั้นอะ ไม่ว่าจะเป็นในโลกสังคมก็ตามหรือว่าอะไรก็ตามนะครับตั้งแต่เล็กจนโตเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมาฝึกในการที่จะมองโลกภายในเนี่ยหรือการฝึกสมาธิในการรับรู้เนี่ย ใหม่ๆมันอาจจะเกิดการต่อต้านอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเกิดความไม่คุ้นชินอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับเพราะว่าจะพูดว่าไงอ่ะเราจะอธิบายยังไงให้เห็นภาพง่ายๆว่าคำว่าความเชื่อทางสังคมอ่ะ คำว่าความเชื่อทางสังคมบางสิ่งบางอย่างเราถูกสังคมป้อนมาตั้งแต่เล็กจนโตความเชื่อบางอย่างที่เราเองก็ไม่เคยได้เอะใจอะไรกับมันเลยคำพูดบางอย่างหรือการอุปทานบางอย่างเราไม่เคยเอะใจอะไรกับมันเลยเราก็แค่เกิดมาแล้วก็โตมากับคำบอกเล่าอะไรต่างๆนานาหรือนิทานอะไรต่างๆนานามันเลยทำให้เรากลายเป็นคนที่มีชุดความคิดอีกแบบหนึ่งแทนที่ เราจะเป็นอิสระทางด้านความคิดแต่เรากลับกลายเป็นคนที่ถูกความคิดครอบงำความคิดครอบงำก็มาจากความเชื่อตามโลก ของสังคมอย่าทำแบบนี้นะ อย่าเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนนะเดี๋ยวผีมาจับหรืออะไรต่างๆนานาเราไม่ได้ ลบหลู่หรืออะไรนะครับแต่เพียงแค่ว่าอยากพูดให้ฉุกคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้คุณนั้นได้ สะกิดอะไรบางอย่างในหัวใจในตัวของคุณเองไปเริ่มข้อที่1กันเลยนะครับข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าการทำสมาธิและการวิจัยในตนเองนั่งสมาธิเพื่อให้ความสำคัญกับการเชื่อมต่อ กับส่วนของตนเองที่ลึกซึ้งขึ้นและทำการวิจัยในความคิดความรู้สึกและพฤติกรรมของคุณผมมักจะฝึกสมาธิในการรับรู้อยู่บ่อยๆนะครับพินิจพิจารณาถึง ความคิดถึงสภาวะมันคือการโฟกัสมันคือการตามสภาวะนั้นไปนึกภาพออกไหมครับไม่ใช่พอความคิดส่งความคิดไม่ดีเข้ามาแล้วเราก็ไปคิดต่อแบบนั้นไม่ใช่นะครับคำว่าตามสภาวะนั้นไปคือดูพิจารณาดูมันไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นความคิดแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้วก็ตามมาด้วยความรู้สึกแบบนี้หาสาเหตุของมันนะครับนี่คือการฝึกการทำสมาธิแบบในฉบับของผมนะครับไม่ใช่ว่าในฉบับของผมดิในแบบที่ผมฝึกต้องพูดอย่างนี้คือฝึกสมาธิในการรับรู้บ่อยๆฝึกสมาธิที่จะรับรู้ตระหนักที่จะรับรู้บ่อยๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะได้เลยคือคุณ จะออกมาจากความคิดครับเพราะการฝึกการรับรู้มันคือการเฝ้าดูความคิดเฝ้าดูสภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นภายในหรือรอบตัวของคุณบางครั้งบางทีการรับรู้บางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดจากสายลมที่วิ่งมากระทบที่ผิวไหวมากระทบกับตัวเรานะครับหรือว่าเสียงรถเราตระหนักได้เรารับฟังมันไม่ใช่แค่ คุณฟังแล้วก็รู้ว่าเอ้ยนี่คือเสียงรถแล้วก็ไม่ได้มีความพิศวงอะไรเกิดขึ้นก็ทำไมก็รู้ว่ามันคือเสียงรถแต่ถ้าคุณมีสมาธิในการจดจ่อที่จะฟังเสียงนั้นอย่างพินิจพิจารณาฟังมันไปเรื่อยๆบางสิ่งบางอย่างจะค่อยๆลอยผุดขึ้นมาไม่รู้ว่ามิตินั้นคืออะไรของคุณแต่คุณจะได้สัมผัสถึงมิติใหม่ๆแม้สิ่งที่คุณโฟกัสอยู่นั้นจะเป็นแค่เสียงแอร์ธรรมดาหรือเป็นเสียงของรถวิ่งสัญจรไปมาก็ตามฝึกมันบ่อยๆครับ มันจะทำให้จิตวิญญาณของคุณเติบโตขึ้นมันจะทำให้คุณมองเห็นบริบทมากขึ้นคุณจะเริ่มมองเห็นชีวิตของตัวเองมากขึ้นมันเป็น step ครับเมื่อคุณฝึกมันบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นผมไม่รู้ว่า ศัพท์ในทางฝึกในทางพุทธเขาจะเรียกว่าอะไรนะครับแต่ว่าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆคือเมื่อคุณฝึกไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเริ่มเบ่งบานหรือเติบโตอะไร จากข้างในของคุณคุณจะสัมผัสมันได้อยู่แล้วนะครับคุณจะสัมผัสได้ถึง สิ่งดีๆที่วิ่งเข้ามานะครับแม้ในบางครั้งจะมีเรื่องไม่ดีวิ่งเข้ามาบ้างก็ตามข้อที่2เนี่ยการสร้างช่วงเวลา สำหรับการสงบใจให้เวลาสำหรับความเงียบเพื่อให้คุณสามารถพิจารณาเกี่ยวกับความคิดความรู้สึกและประสบการณ์ของตนเองได้ ถ้าคุณไม่เคยดูตัวเองเลยแสดงว่าคุณยังใช้ดวงตาของคุณมองอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่เพราะว่าสิ่งที่คุณมองเห็นนั้น มันไม่ใช่เป้าหมายแต่มันเป็นความทุกข์อะไรบางอย่างการทำสมาธิมันคือการผ่อนคลายนะครับผ่อนคลายมันลงมาคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไป ยึดถืออะไรมันไว้ความกังวล หรือว่าวังวนหรือว่าอดีตหรือว่า ความไม่แน่นอนอะไรบางสิ่งบางอย่างวางมันลงให้หมดครับเพราะถ้าคุณไม่ยอมรับมันมันก็จะเป็นแบบนั้นต่อไป ถ้าคุณไม่ยอมรับว่าคุณกลัวจริงๆความกลัวนั้นก็จะอยู่ กับคุณต่อไปความกังวลนั้นก็จะอยู่กับคุณต่อไปคุณแค่เข้าใจว่าเฮ้ยมันก็ไม่ผิดที่ฉันจะกังวลหรือฉันจะกลัวหรือฉันจะอะไรดีอะที่ทำให้ความรู้สึกของคุณมันบีบอัดไว้อะ แค่ยอมรับมันว่านี่คือธรรมชาติ คุณจะรู้สึกเบาได้ทันทีครับคุณจะรู้สึกเบาได้ทันทีถ้าคุณฝึกที่จะเห็นความคิดคุณจะใช้ความคิดนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าคุณไม่เห็นความคิดแสดงว่าคุณกำลังอยู่ในความคิดนั้นคุณกำลังอยู่กับเรื่องราวอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าไม่โอเคมากๆครั้น จะถอยหลังก็พะว้าพะวงจะเดินหน้าต่อก็ไม่มั่นใจ step แรก นะครับที่ผมอยากแชร์คือการยอมรับครับ มันพูดเหมือนมันง่ายแต่มันไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้แต่คุณเพียงแค่ว่าคุณต้องหมั่นฝึก ทำบ่อยๆหมั่นฝึกทำบ่อยๆแล้วก็ให้ตระหนักไว้ว่าเฮ้ยถ้าฉันไม่ฝึกสุดท้ายแล้วถ้าฉันไม่ฝึกความคิดก็จะพาฉันวิ่งไปเดี๋ยวคุณก็หลงเข้าไปอยู่ในความคิดนั้นเดี๋ยวคุณก็คือมันไม่ได้ฝึกเนี่ยมันก็จะกลับไปเป็นรูปเดิม นะครับมันไม่ใช่แค่เฮ้ยคุณฝึกสมาธิแล้วฝึกสมาธิในการรับรู้แล้วมันยังไงต่อมัน นอกจากฉันมีความรู้สึกเบาแล้วมันยังไงต่อมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มันฝึกที่จะทำให้ตัวคุณเองนั้นมีสติบ่อยขึ้นคุณลองสังเกตตัวเองดีๆเมื่อไหร่ที่คุณมีสติคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่าง เขาเรียกว่าอะไรอะ อย่างรู้ตัว สติสำคัญนะครับสมาธิสำคัญนะครับ ฝึกมันบ่อยๆตรงนั้นแหละที่คุณฝึกอยู่ในเรื่องของสมาธิในเรื่องของสติมันจะนำพาให้ชีวิตของคุณไปไกลกว่าเดิม ไปไกลมากกว่าความคิดที่คุณทำหาอยู่ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วครับว่าคุณจะเชื่อเสียงภายในของตนเองไหม เสียงบางอย่างที่พูดบอกคุณให้คุณได้ลงมือทำอันนั้นสิ ให้คุณทำแบบนี้สิ sixth sense บางสิ่งบางอย่างของคุณมันพยายามส่งอะไรมาให้คุณเคยเชื่อมันบ้างไหมครับลองไปฝึกสังเกตดูแล้วคุณจะเห็นข้อที่3เนี่ยเขาบอกว่าการศึกษาการอ่านเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองนะครับอ่านหนังสือบทความหรือบทวิจารณ์ที่เกี่ยวกับการเติบโตและการพัฒนาตนเองอย่าปิดกั้นตัวเองนะครับ ในการหาความรู้ใหม่ๆให้กับตัวเองทุกครั้งที่คุณได้ชุดความรู้อะไรใหม่ๆไปคุณจะสังเกต ตัวเองได้ ประมาณว่าจิตวิญญาณของคุณมันจะกระชุ่มกระชวยขึ้นเหมือนคุณฟังช่องผมก็ได้ครับบางครั้งบางทีที่คุณรู้สึกเบาหรือรู้สึกดีนั่นแหละครับมันคือการเปิดรับ ความรู้ใหม่ๆเข้าไปเพราะว่าธรรมชาติของมนุษย์ในความเป็นจริงสัจจะความจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองมักจะสัมผัสได้ตัวคุณเอง อย่างเช่นในเรื่องบางเรื่องคือ ไม่มีสิ่งของอะไรที่ อยู่กับคุณแล้วคุณจะมีความรู้สึกว่า ไม่เบื่อกับมัน สุดท้ายไม่ช้าไม่นาน คุณก็จะไม่ได้ รู้สึกพิศวงในของสิ่งนั้น ทุกอย่างในชีวิตของคุณนะครับเมื่อมันไปถึงจุดที่มันรู้แล้วมันจะรู้สึกเหมือนความอับเฉา เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างมากที่จะต้องตระหนักตัวเองให้ได้ว่าควรที่จะต้องเปิดรับอะไรใหม่ๆอยู่เสมอก็ เลือกเอาเลือกอ่านคือเหมือนที่ผมบอกครับเหมือนที่เราคุยกันไปว่าคำว่าทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างสมมติคุณเป็นคนที่อ่านหนังสือใช่ไหมครับ เฮ้ยฉันต้องทำตัวเป็นน้ำครึ่งแก้วนะฉันจะต้องแบบเปิดรับอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไปอ่านหนังสือทุกเล่มบนโลกไม่ต้องไปอ่านในสิ่งที่ ก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วก็ต้องอ่านเพราะว่าฉันต้องทำตัวเป็นน้ำครึ่งความหมายมันไม่ใช่แบบนั้นครับคุณก็พยายามที่พาตัวเองไปศึกษาอะไรใหม่ๆในสิ่งที่ตัวเองชอบอยากศึกษาอยากเรียนรู้อยากพัฒนาตัวเอง นะครับเราต้องเข้าใจแบบนี้ว่าความรู้ครับความรู้มนุษย์เราศึกษากันจากมนุษย์ที่รู้มากกว่าความรู้เป็นสิ่งสำคัญมาก skill ต่างๆที่ควรเพิ่มให้เข้ากับให้กับตัวเองเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากก็ ฝึกที่จะ เปิดรับอะไรใหม่ๆอะไรก็ได้ที่มันทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเปิดรับมันบ่อยๆครับ ง่ายๆแบบนี้เลย อย่างเช่นความรู้ครับสำคัญมากข้อที่4การเขียนบันทึกประจำวันการเขียนบันทึกประจำวันเกี่ยวกับความคิดความรู้สึกและประสบการณ์ของคุณเป็นวิธีที่ดีในการทำความเข้าใจตนเองมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยนะครับขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลแต่ผมมองว่าการที่ได้จดบันทึกหรือว่าการได้เขียนอะไรบางสิ่งบางอย่างลงไปครับสุดท้ายแล้วถึงจะไม่ได้ใช้มันอย่างน้อยๆมันเป็นผลงานชิ้นเล็กๆของเราครับเมื่อวันหนึ่งที่เรากลับมาเปิดอ่านมันก็จะได้โมเมนต์ ในอีกรูปแบบหนึ่งอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าอยากแนะนำให้จดนะครับบางครั้งบางทีไอเดียมันผุดขึ้นมาเนี่ยจดไหนๆก็ได้นะครับในมือถือหรือว่าในสมุดจดบันทึกอะไรก็ได้แล้วแต่สะดวกของคุณนะครับแต่ผมอยากแนะนำให้คุณจดเพราะว่า ถ้าเราไม่จดใช่ไหมครับบางทีบางครั้งเนี่ยเราเพลินๆอยู่แล้วว่า ไอเดียบางอย่างมันเด้งเข้ามาแล้วไอเดียนั้นมันเป็นไอเดียแบบสมมติว่าคุณกำลังอยากขายของหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งถามหาไอเดีย ที่พึงพอใจที่สุดสำหรับคุณในการขายมันอะไรเงี้ยแล้วจู่ๆมันเด้งขึ้นมาคุณควรที่จะ จดมันไว้ก็ไปทดลองทำความสนุก enjoy ของชีวิตมองมุมมองนี้นะครับเวลาจะลงมือทำอะไร จะต้องเป็นมุมมองที่รู้สึก enjoy กับมันคือคุณสามารถใส่ความรู้สึกนี้ไปได้อีกอย่างหนึ่งที่เทคนิคหนึ่งที่ผมใช้เสมอนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรกันแล้วแต่ก่อนที่จะทำผมจะเห็นว่าตัวเองทำเสร็จแล้วอันนี้คุณสามารถไปปรับใช้กับตัวเองได้เลยนะครับเห็นว่าตัวเองทำเสร็จแล้วแล้วคุณก็ทำสิ่งนั้นครับโดยไม่ต้องสงสัย อย่าเชื่อนะครับก็ไปทดลองไป ปรับปรุงใช้ให้มันแมทกับตัวคุณเองมากที่สุดนะครับข้อที่5เนี่ยการสนับสนุนและการทำงานกับผู้เชี่ยวชาญการพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องที่คุณสนใจหรือการรับคำแนะนำเพื่อให้คุณมองโลกภายในอย่างเข้มข้นขึ้นอันนี้ก็ตรงตัวเหมือนคุณฟังพอดแคสต์ของผมหรือฟังคลิปของผมหรือว่าอะไรนะครับหรือจากการอ่านหนังสือที่ไหนก็ได้อันนี้ก็ตรงตัวอยู่แล้วมันคือองค์ความรู้อะครับคือความรู้ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยคุณไปฟังคุณไปอ่านมาแล้วคุณก็จะเชื่อแบบนั้น มัน ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับแต่ว่าจะให้มันมีประสิทธิผลมากที่สุดมีประสิทธิภาพมากที่สุดคือคุณจะต้องไปทดลอง ด้วยตัวคุณเองแล้วคุณจะเกิดเป็นความเข้าใจในมุมมองของคุณ ความรู้สึกของคุณมันจะตอบได้อยู่แล้วครับมันจะเป็นการฝึกสมาธิการฝึกอะไรพวกนี้มันคือการผ่อนคลายมันคือความเบาสบายแล้วถ้าคุณยังหนักอยู่ แล้วคุณยังฝึกสมาธิแล้วเสียงภายในของคุณมันยังวุ่นวายอยู่แสดงว่านั่นยังไม่ใช่ครับเหมือนที่ เราคุยกันนะครับที่ผมบอกคุณว่าการฝึกสมาธิ ในการรับรู้ครับมัน position ตรงนั้นมันคือ position ของคุณ การที่คุณรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่การที่คุณรู้ว่าความรู้สึกอะไรกำลังเกิดขึ้น นั่นแหละครับลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับจริงๆแล้วคำว่า awareness เนี่ยการรับรู้เนี่ยมันเป็นศัพท์สากลอยู่แล้ว basic อยู่แล้ว พระจากทิเบตเนี่ยผมจำชื่อท่านไม่ได้ละท่านก็พูดในเรื่องของ การรับรู้เนี่ยไว้ดีมากเลยนะครับผมจำชื่อไม่ได้เพราะฉะนั้นมันเป็นศัพท์สากลคุณไป search ใน YouTube ก็ได้นะครับ awareness หรือว่าการฝึกการรับรู้เนี่ยก็จะมีองค์ประกอบมากมายให้คุณได้ศึกษาได้เรียนรู้กันนะครับข้อที่6เนี่ยการฝึกสมาธิฝึกฝนสมาธิเพื่อช่วยเพิ่มความสัมพันธ์กับตนเองและเพิ่มความตั้งใจในการมองโลกภายใน คุณต้องใช้จินตนาการบ่อยๆดวงตาข้างในของคุณนะครับ กวาดสายตาไปรอบๆมองเพื่อหาคำตอบมองให้เห็นมองให้ทะลุปุโป่งครับดวงตาข้างในของคุณนะตรงนั้นแต่มันจะมาจากการที่คุณต้องมีความตระหนักในเรื่องของสติถ้ามันแบบจิตล่องลอยมันไม่ได้อะพอจิตล่องลอยมันก็วิ่งตามความคิด นึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นต้องมีสติก่อนมีสติที่จะใช้งานมัน เมื่อคุณเป็นผู้ควบคุมทางความคิดความคิดมันจะบรรเจิดมากมันจะมีแต่เรื่องดีๆเหมือนสุภาษิตของคนไทยอะครับที่เขาบอกว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวคำนี้ อันนี้คือตรงตัวเลยคือใช้ได้จริงเลยฝึกตอนไหนก็ได้ที่มีสติตระหนักรับรู้ขึ้นมาฝึกที่จะรับรู้บ่อยๆครับฝึกที่จะแยกตัวเองออกมาจากความคิดครับไม่งั้นเหมือนที่เราคุยครับคุยกันอีกกี่รอบมันก็จะเหมือนเดิมว่าถ้าคุณไม่ฝึกที่จะรับรู้ไม่ฝึกที่จะตระหนักคุณก็จะไม่สามารถออกมาจากภวังค์ทางความคิดตรงนั้นได้แล้วยิ่งคุณฝังตัวเองไปเรื่อยๆยิ่งฝังตัวเองไปมากเท่าไหร่แล้วมันก็กลายเป็นนิสัยมากเท่าไหร่ยิ่งปล่อยให้มันนานวันมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งแก้ยากมันก็จะยิ่งแก้ยากเพราะฉะนั้นในตอนที่ฝึกใหม่ๆเนี่ยมันไม่คุ้นชินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่คุณจะไม่ชิน เชื่อเถอะว่าเมื่อฝึกไปเรื่อยๆคุณก็จะเห็นอะไรมากขึ้นข้อที่7การฟังเสียงภายในพยายามฟังเสียงภายในของคุณโดยการสังเกตความรู้สึกความคิดและสัญชาตญาณของตนเองคีย์สำคัญเลยนะครับอันนี้แม้กระทั่งสตีฟ จ็อบส์ในหนังสือสตีฟ จ็อบส์ที่ผมศึกษาอ่านมาสิ่งหนึ่งที่ผมได้จากการที่ผมศึกษาชีวประวัติของสตีฟ จ็อบส์เนี่ยเขียนโดย วอเตอร์ไอแซคสันนะครับข้อมูลอาจจะไม่ครบถ้วนนะครับเพราะว่าเนื่องจากที่ก็ศึกษามานานแล้วเหมือนกันก็จำได้คร่าวๆสตีฟ จ็อบส์เนี่ยไปศึกษาในเรื่องของ เขาเรียกอะไรอะศาสตร์เป็นเรื่องของ นิกายเซนนะครับถ้าผิดพลาดขออภัย เหมือนกับสิ่งที่ผมได้อธิบายให้คุณฟังมันคือการใช้จิตวิญญาณข้างในเดินทางมันคือการฟังเสียงภายในของตัวเองบางครั้งบางทีเสียงข้างในบางสิ่งบางอย่างกำลังบอกอะไรกับคุณเหมือนที่ผมอธิบายคุณฟังไปตอนแรกแต่คุณอาจจะไม่เชื่อมันไงคุณอาจจะมองว่าคุณแปลกฉันเป็นอยู่คนเดียวหรือเปล่าฉันจะต้องเหมือนกับโลกสังคมดิฉันจะไปแปลกแยกแตกต่างจากสังคมไม่ได้คุณรู้ไหมครับว่า ไม่รู้ว่าสิ่งที่คุณกำลังมองหาอยู่มันคืออะไรไอเดียในการ ทำงานหรือว่าอะไรของคุณในการพัฒนาชีวิตข้างนอกหรือว่าอะไรยังไง แต่ถ้าเสียงข้างในมันมี sixth sense อะไรบอกกับคุณมาคุณลองเชื่อมันสักครั้งก็ได้นะครับไม่รู้สิเรื่องนั้นมันคืออะไรของคุณ sixth sense บางสิ่งบางอย่าง feel มันจะเหมือนกับคุณเคยเป็นแบบนี้ไหมครับแบบว่ากะไว้แล้วว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้นึกไว้แล้วเชียว sixth sense เสียงข้างในของคุณมันกระซิบบอกอะไรคุณอยู่บางอย่างบางครั้งบางทีคุณอาจจะท้อแท้กับเป้าหมายหรือว่าอะไรที่คุณกำลังเดินอยู่แล้วคุณท้อแท้ไม่อยากทำมันแต่ เสียงในใจมันพูดออกมาว่าอย่าหยุดนะทำต่อไปแต่ว่าก็ไม่สามารถเอาชนะมันได้ไม่สามารถเอาชนะความถอดใจได้นึกภาพไหมครับผมอยากให้คุณฟังเสียงตรงนั้นให้มากๆอย่าฟังเสียงแห่งความขาดแคลนนะครับ ผมอยากแชร์ตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึงว่าในกรณีที่คุณมีเป้าหมายอยากทำเป้าหมายใช่ไหมครับอย่าไปกลัวว่ามันจะไม่สำเร็จนะครับ อย่าไปกลัวว่ามันจะไม่สำเร็จเพราะว่าถ้าคุณไม่ทำมันก็ไม่สำเร็จเลยแต่คุณลงมือทำมันยังมีโอกาสที่จะสำเร็จเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวว่ามันจะไม่สำเร็จวิสัยทัศน์สำคัญครับ วิสัยทัศน์สำคัญมองให้มันเป็นเรื่อง enjoy ของชีวิตนะครับมองให้มันเป็นเรื่องที่คุณอยากทำไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องทำข้อที่8เนี่ยการสร้างพลังงานบวกใช้ความคิดและความรู้สึกที่เชื่อมโยงกับความสุขและความเป็นที่ชื่นชมของตนเองบางครั้งมันมีเรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิต ก็ไม่ต้องไปคอยตามมันเมื่อตระหนักตัวเองได้เมื่อไหร่เมื่อรู้ว่าเฮ้ยตัวเองกำลังทุกข์อยู่กำลังผิดหวังหรือกำลังอะไรอยู่กำลังเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ ให้ตระหนักรู้ตัวเองให้เร็วที่สุดครับแล้วก็ออกมามันเป็นเรื่องของธรรมชาติคุณแค่ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ออกมาแล้วก็ให้ตระหนักรับรู้ไว้ว่าเฮ้ยการกอดความทุกข์การกอดอดีตหรือการทำให้ตัวเองเศร้าหมองเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ชีวิตมีอะไรดีขึ้นมาหรอกครับคุณกอดความทุกข์อยู่7วันคุณก็ทุกข์อยู่7วันนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าคุณวางได้เมื่อไหร่เข้าใจความจริงได้เมื่อไหร่มันก็จะอันตรธาน หายไปจากคุณหน้าที่ของเราคือรักษาระดับความ ในคลื่นทางความรู้สึกให้มันดีแค่นั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำเร็จมากๆแล้วนะครับถ้าคุณบริหารมันได้ขนาดนี้เนี่ยเรื่องข้างนอกเนี่ยมันเป็นเรื่องเบสิกมากเลยคุณจะทำอะไรหรือยังไงมันไม่ได้มีผลกระทบถึงภายในคุณอยู่แล้ว นึกภาพไหมบางครั้งบางทีเราอาจจะฝากความหวังไว้กับเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วพอมันไม่ได้เป็นดั่งใจเนี่ยเราก็มาทุกข์ใจมาเสียใจมาอะไรก็ว่ากันไปแต่เมื่อคุณไม่สามารถที่จะให้ สภาวะข้างนอกมันทำอะไรคุณได้เนี่ยเหมือนที่เราคุยกันนะครับว่าเรื่องข้างนอกมันเป็นเรื่องเบเบเลยถ้าคุณมองเห็นความสุขได้จากข้างในถ้าคุณมองเห็นความสุขได้จากข้างในเพราะฉะนั้นมันก็ย้อนกลับมาในสิ่งที่เราคุยกันว่า ความทุกข์มันเกิดจากการที่คุณไม่มีสติปล่อยความคิดให้ฟุ้งซ่านเดี๋ยวมันก็เดินทางไปหาความกังวลในอนาคตเดี๋ยวมันก็เดินทาง ไปหา ไปคิดถึงอดีตหรือว่าอะไรก็ตามแต่เพราะฉะนั้นคุณก็ฝึกที่จะรับรู้บ่อยๆฝึกที่จะรับรู้บ่อยๆเมื่อหลุดไปบ้างเมื่อหลุดโฟกัสเมื่อหลุดไปคิดเรื่องไม่ดีบ้างก็ให้อภัยตัวเองครับแล้วก็ดึงตัวเองกลับมาพยายามตระหนักให้ได้บ่อยที่สุดฝึกการรับรู้ให้ได้บ่อยที่สุดการรับรู้คือการ ยืนดูความคิดว่าความคิดมันกำลังคิดอะไรอยู่รับรู้ได้ถึงความรู้สึกถ้าคุณรับรู้ยืนดูเห็นอะไรได้ประมาณได้แบบนี้ความรู้สึก หรือว่าความคิดที่มันจะเข้ามาหลอกคุณมันก็จะทำอะไรคุณไม่ได้คุยกันแบบง่ายๆแบบนี้นะครับไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนข้อที่9เนี่ยการปรับตัวและการเป็นอยู่ในปัจจุบันหยุดกังวลเกี่ยวกับอนาคตหรืออดีตและเน้นให้ตัวเองอยู่ในปัจจุบันโดยการปฏิบัติสมาธิและการยอมรับสถานการณ์ปัจจุบันอย่างเต็มที่ เมื่อคุณฝึกที่จะรับรู้ครับนั่นเท่ากับว่าคุณ ได้กลับมาอยู่ในปัจจุบันแล้วรับรู้ถึงสภาวะทุกอย่างที่เกิดขึ้นคือนั่นคือการเท่ากับว่าคุณกลับมาอยู่ ในปัจจุบันโดยอัตโนมัติครับการกลับมาอยู่กับปัจจุบันคือการยืนเห็นรับรู้ถึงสภาวะต่างๆไม่ว่าจะทั้งข้างนอกหรือข้างในเสียงนกร้องจากภายนอกเสียงลมเสียงแอร์แล้วก็รับรู้ถึงความรู้สึกนึกคิดของตัวเองจากข้างในนี่แหละคือการ กลับมาอยู่กับปัจจุบัน เมื่อจิตของคุณเบาคุณก็จะมองเห็นปัญหาวิธีการแก้ปัญหาได้กว้างขึ้นเมื่อคุณไม่ได้อยู่ในระนาบเดียวกันกับปัญหา คุณก็จะแก้ปัญหานั้นได้คุณจะต้องอยู่สูงกว่ามันเพื่อมองลงมาคุณมองในระนาบเดียวกันมันแก้ไขไม่ได้ครับใช้หัวใจเยอะๆใช้หัวใจเยอะเมื่อไหร่ที่ เริ่มมีความคิด คิดนั่นคิดนี่คิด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 ตระหนักให้ได้ว่าเฮ้ยฉันไม่ใช่ความคิดนะแต่ฉันคือการรับรู้ฝึกบ่อยๆแล้วมันจะดีต่อตัวคุณเองอย่างมากอย่าเชื่อนะครับอันนี้อย่าเชื่อสำคัญมากๆต้องไปทดลองด้วยตัวเองนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับ9วิธีฝึกมองโลกภายในไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างไปใช้นะครับแต่เพียงแค่ว่าบางท่อนบางตอนในช่วงตรงไหนที่มันทัดใจคุณแล้วคุณรู้สึกฟังแล้วคุณรู้สึกเก็ตกับมันคุณก็หยิบสิ่งนั้นไปใช้ได้เลยครับในส่วนสุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการ support นะครับทุกๆการสมัครเข้าไปเป็นสมาชิกค่า member ค่าสมัครก็80 บาทต่อ1เดือนนะครับคุณสมัครวันที่15วนมาถึงวันที่15นั่นเท่ากับครบ1เดือนนะครับก็ในอนาคตเราอาจจะมีไลฟ์สดด้วยถามตอบพูดคุยกันนะครับปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตไปปัจจุบันเป็นใน step นี้ก็ว่าไปตามนั้นนะครับขาดตกบกพร่องตรงไหนไม่ชัดเจนตรงไหนผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมชื่อออสนะครับยินดีที่ได้รู้จัก สวัสดีครับ